มันไม่เฟี้ยว โอ้โห โหมดนี้โหมดแรกด้วยนะ เพียเหลี่ยมอ้อมมาทางนี้ อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ โป้ง โป้ง โห สเต็ปตึงกว่าอีก เอาเอาติดติดออกไม่ได้ โป๊ะไม่โดนอัชโช อืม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 พันยาพันยา เฮ้ย ไม่ให้โอกาสพันยาเลย โอ้โห อ้าว ติดอีก เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ แน่ โอ้ย กูอ้อมไปก็ได้วะ ไปละ เกมนี้ผมจะเล่นแค่ อีเซิร์ต อย่างเดียวนะครับผม แล้วแต่เขาจะเอาปืนอะไรมาฆ่าผมเลยนะ เออ โอ้เอาเรียบร้อยโดนอยู่ ฮะ ย่อย่อ เอาลูกซองมาแล้วมั้งน่ะ เออ เอามาอัดหน้าผมเลยให้ว่างั้นน่ะ เออ เอา เล่น ดีเซิร์ต อยู่เหรอ อ่า คิดว่าแต่เอาลูกซองมายิง ผมจะเล่นแค่ปืนพบ อีเซิร์ต นะครับผม เพื่อจะไม่ให้เด็กแบบเกมมันตึงเกินไปนะครับ ให้เขาแบบชนะผมง่ายๆนะครับผม ผมก็จะเล่นแค่ อีเซิร์ต นะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะ ช่วงสามโมงเช้า อุ๊ย ครบกระถือ คือเขาทักมาครับ คือตอนนั้นผมไม่มีบัตร เขาก็ไม่มีบัตรนะ เดี๋ยว เฮ้ย โดนได้ไงวะตะกี้นี้ งงนะ ฮุกเฉย นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โป๊ะ คือเขาอยากหนึ่งกับผมนะครับ แต่เขาไม่มีบัตรนะ เออ ช่วงนั้นผมก็ยังไม่มีบัตรด้วย อุ้ยอุ้ย เออ อ้าว เอาลูกซองใส่ผมละ อืม ช่างมันเถอะครับ ยังไงเขาก็ตึงกับผมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นแค่ อีเซิร์ต เพื่อให้เขาชนะผมง่ายๆนะ เฮ้ย โห เหยียบเหยียบ เฮ้ย เรียบร้อย อ้าว น้องซ้ำศพหรือเปล่าตะกี้เนี่ย หรือว่าปืนลั่น แฮ่ๆฟอร์มหนาจัดนะเองเนี่ย เออ ผมจะเล่นแค่อีเสิร์ตนะครับ คือให้เขา ชนะผมง่ายๆนะครับ ผมจะให้เขาชนะผมนะ ผมไม่ได้ว่าจะเอาอะไรนะ ยังไงเขาก็ตึงกว่าผมอยู่แล้วเนาะ สเต็ปตึงกว่า เออ อ้าว พันยาเลยครับ อืม พันยาไวเหลือเกิน กระโดด เหมือนต่างชาติกระโดดยิง
First blood.
เป้าดิดไปโดน โอ้ยยิงไม่ค่อยจะโดนเลยจังหวะนี้ ตาแรกของวันก็มาหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าอีกสิบห้านาทีที่ผ่านมาตะกี้นี้ไปโซนฟรีตาย มาอยู่ อืม อืม ตัว <laughs> โป้ง อ้าว ลูกซองมาแล้ว ว้าวเฮ้อ หุย หล่น หล่น หมวกหาย เอ่อ สเต็ปตั้งอะไรไอวอลอะไรเขาก็ตึงกว่าผมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เล่นแค่อีเซิร์ต เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนปืน โป้ง โป้ง ไม่ค่อยสบายด้วยไง โอ้ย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  ทีนี้ผมไม่มีเวลาหนึ่งหนึ่งกับเขาสักทีนะครับ เออ จังหวะนี้แหละว่างอยู่ก็เลย มาชวนหนึ่งหนึ่งก็มาดิครับ จะเล่นกับอีเซิร์ต กับเขา เป้า
First blood.
อ้าว เห็นไหมสเต็ปตึง ใช้ได้ครับ ผมสู้ไม่ได้นะ แล้วผมก็จะให้เกมแบบ อ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อ้าว เอาอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ มาละ มาละ เขาไปกลางเราไม่มาขอบเหรอ อ้าว ยิงหัวไม่โดนอีก ไอ้วอล เฮ้ย แดงเพียกไปแล้วทำไมไม่ตาย ต้องใส่บั๊กไอ้วอล โอ้
First blood.
อ่ะเรียบร้อยไปครับผม ก็เจ็ดต่อสามนะครับ ที่เขาชนะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่มีเวลาหนึ่งหนึ่งสักที